ช่อง YouTube Channel นะครับ สวัสดีนะครับ ช่อง YouTube Channel นะครับสำหรับการบันทึกเทปนะครับ วันพฤหัสที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็น อี พี ที่สี่ นะครับ อี พี สี่ กดไลค์กดแชร์สิครับ เราจะได้ร่ำรวยนะครับ กดไลค์กดแชร์ออกไปนะ เช็คดวงกับผมนะครับ ไพ่พื้นดวงใหญ่ครบวงจร เก้าเก้าเก้า นะครับ พื้นดวงใหญ่รายปี ห้าเก้าเก้า นะ การงานการเงินสุขภาพความรักการเดินทางรวมมิตรนะครับ เรื่องของความรักอย่างเดียว เรื่องของการงานอย่างเดียวแบบเจาะแบบปังปังปัง สามเก้าเก้า สามโปรนี้นะครับ ไม่แม่นยำคืนเงินทุกบาททุกสตางค์นะ ท่านที่มีงบประมาณน้อยนะครับ มีช่องทางอยู่นะครับ ช่องทางคือท่านดูไพ่สามเดือนก็ได้นะครับ จัดในช่วงของโควิด สิบเก้า ทำบุญตามศรัทธานะครับ ช่วงนี้นะครับ ทำบุญตามศรัทธานะครับนะ ทำบุญตามศรัทธา ส่วนท่านที่เจาะจงคำถามไปเลยคำถามละสามสิบเก้าบาท คำถามหน้าไมค์ผมไม่ตอบนะ แฟนหนูมีชู้ไหม แฟนหนูนอกใจไหม ท่านไปหลังไมค์คำถามละสามสิบเก้าบาท แต่หนึ่งคำถามหลายประเด็นนะครับ คำถามละ เก้าสิบเก้าบาทนะครับ สร้างกุศลดีกว่าน้อง อนาคตจะได้จัดฟันหรือมีสามีที่ดี หรือชีวิตจะได้ที่ดี มา มาต่อนะครับ มาต่อนะครับ พัฒนมนนะครับ ยิปซีคือชื่อคุณเปิ้ลนะวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อย การงานพรุ่งนี้จะมีข่าวดีไหม โอ้ ถามระยะสั้นเกินไปนะครับ มันตอบไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ไม่ค่อยดี happy เท่าไหร่ในพรุ่งนี้เท่าไหร่นะครับ ช่วงระยะนี้อาจจะไม่ happy ด้วยก็ได้นะจ๊ะ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับ นะครับ อ่า มา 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 นะครับ ผู้ชายเจ้าชู้ทุกคนนะครับ นะครับ ยกเว้นครูพัฒนะ ครูพัฒไม่เจ้าชู้นะ ครูพัฒตะมุตะมินะครับ ครูพัฒน่ารักที่สุดในโลกนะ เพราะสาวชอบบางวันอะมีสาวมาทักครูพัฒหลังไมค์นี่เพียบเลยนะ สาวๆแบบเด็กไอดอลดังๆเนี่ย ข้อดีคือครูพัฒเป็นอย่างนี้นะฮะ นะ นะ อันนี้เรื่องจริงนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ นะครับ ครูพัฒเนี่ยมีคนมาชอบครูพัฒเยอะนะครับ นะครับ คำถามที่สามก็พิมพ์ไปสามแชร์นะ ก็พิมพ์ว่ายิปซีคือชีวิตแชร์แล้ว ชื่อเล่นวันเดือนปีเกิด ลัคนาราศีมีเนื้อสัตว์ใส่มาให้ชัดเจนนะคะ นะ นะ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับ จิตใจจะได้ดีงามจ้า วัดกันไปเลย อ่ะ มาต่อนะครับ มาต่อนะครับ มาต่อเลยนะครับ นะครับ นะครับ ของของครูพัฒน์ไม่ใช่เปอร์เซียนะครับของครูพัฒน์เป็นแมวไม่ใช่เปอร์เซียไม่ใช่เปอร์เซียนะครับมันเป็นพันธุ์ที่ผสมแมวที่แพงนะครับไม่ใช่แมวเปอร์เซียนะครับ มันจะมีพันธุ์ บิสอ่ะรู้ละบิสติกครับคือของของครูพัฒน์ที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับเป็นแมวพันธุ์ผสมบิสติกกับแมวสกอตติชนะครับนะครับบิสติกกับสกอตติชเลยออกมาอย่างนั้นนะครับแม่เขาเป็นสีดำสีน้ำตาลสีขาวแต่พ่อเขาเป็นสีเทาพอออกมาปรากฏว่าก็เลยลูกออกมาก็เลยออกมาเป็นสีเทาแล้วก็สีขาวนะครับพ่อเขาเป็นบิสติชนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้แม่เขาเป็นสกอตติชลูกออกมาก็เลยเป็นบิสกอตติช <laughs> นะครับ นะครับยิปซีคือชิปแชร์แล้วคุณจอยนะคะนะครับ การเรียนเทอมนี้ออกมาผมตอบคุณจอยแล้วเนาะน้องพิมพ์มาเนาะตอบไปแล้วนะครับการเรียนเกรดเทอมนี้นะครับปานก็ตอบไปแล้วเนาะเนาะครับชุติมนนะครับอ่าก็ตอบไปแล้วเนาะเจ็บนะครับ อ่า จะย้ายงานใหม่เพื่อนร่วมงานดีไหมพอใช้ได้อยู่นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับ นะครับ น้องกาญจนาตั้งใจเรียนดีกว่านะลูกเรื่องการจัดฟันต้องอาศัยระยะเวลานะแล้วก็เรื่องของแฟนเรื่องของความรักนี่อย่าไปคาดหวังอะไรหนูต้องปรับเฟซบุ๊กเองสาธารณะนี่นะหนูอย่าใช้ความรู้สึกที่หนูต้องเป็นผู้ให้ด้วยนะครับถึงจะได้เป็นผู้รับนะนะครับแล้วตั้งใจเรียนนะหนูกาญจนานะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นี่นะครับ นะครับ นั่นคือนั่นคือบอกไว้นะครับต้องรอคิวนะคะหลายคนบอกว่าพอพิมพ์มาปั๊บไม่ใช่ตอบปั๊บนะครับเพราะว่า Facebook มัน delay นะลูกนะครับกดแชร์ไปครับกดแชร์ไปนะครับนะครับนะครับ หลังไมค์ผมขอพื้นที่เอาไว้เสียค่าใช้จ่ายดีกว่านะคะลูกนะหลายคนทักหลังไมค์เป็นครูบาอาจารย์ท่านอื่นท่านจะบล็อกนะฮะแต่ว่าผมไม่บล็อกนะครับนะครับแต่หลังไมค์อ่ะอ่าท่านเสียค่าใช้จ่ายดีกว่าเนาะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เนาะน้องกาญจนาก็ไปทักหลังไมค์นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับทักหลังไมค์มาผมก็โยนบัญชีให้อย่างเดียวนะครับ <laughs> ใช่แล้วนะครับคุณเก่งนะครับคุณเก่งครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีนะครับจะได้เงินก้อนตอนไหนยังไม่ได้นะครับยังช่วงนี้ยังไม่ชัวร์นะครับเห็นม้าเห็นม้าเขาถือเหรียญอยู่ยังช้าๆชะลอนะแล้วคุณไม่ได้บอกรายละเอียดผมนะว่าเงินก้อนจากอะไรคุณต้องบอกสาเหตุมาด้วยนะว่าเงินก้อนจากอะไรนะครับถึงจะตอบอะไรที่ชัดเจนมากกว่านี้เจ็บแต่มีอาการเพื่อนร่วมงานนะอ่าเราเป็นมิตรเข้าไว้เราเป็นคนดีเข้าไว้ครับยังมีคนที่อ่าสร้างกุศลและยังเป็นคนที่คนดีกับเราอยู่นะครับนะศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกนะครับร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องมาน้องแมวนะครับ นะครับ นะครับอ่าแชร์แล้วน้องนินนะคะสิบแปด สี่สี่นะมีเกณฑ์จะได้แฟนดีๆไหมดีครับดีครับให้ขึ้นจัสติสมีเกณฑ์ได้แฟนดีๆนะครับนะครับทำบุญกับน้องหมาน้องแมวครูพัดไว้นะครับนะที่ปักหมุดไว้ข้างล่างที่อมยิ้มทารอตไดอารี่นะจะได้แฟนดีมากๆเลยเพราะขึ้น Justice นะ Justice เป็นไพ่ Major Arcana ไพ่ใหญ่นะครับแต่มันมาพร้อมกับคำว่าอะไรอุดมสมบูรณ์กับคำว่าความยุติธรรมและก็เป็นผู้ที่ใจบุญนะเป็นผู้ที่สร้างเห็นไหมนั่นคือที่บอกไว้นะต้องมีความยุติธรรมเข้ามาด้วยนะครับนิวครับถ้าเป็นคำถามที่สองหนูต้องพิมพ์อย่างเงี้ยทุกคำถามทุกคนนะถ้าเป็นแฟนคลับเก่านะไปกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel ด้วยนะครับมีการบันทึกย้อนหลังแล้วไปกดติดตามเพจครูภัทรยิปซีโคราชนะหมอภัทรยิปซีโคราชนะเข้าไปไข่ปลากดซ้ายหนึ่งครั้งกดขวาหนึ่งครั้งทุกครั้งที่ดูดวงไลฟ์สดตรงนี้นะครับท่านต้องพิมพ์ว่า คำถามที่หนึ่งคือแชร์ไปหนึ่งครั้งหนึ่งยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นน้องนิวเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสใส่มาด้วยวันที่สิบแปดเดือนราศีใส่มาด้วยปีนักษัตริย์ปีที่สี่ใส่มาให้ชัดเจนด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับเนาะนะครับถามชัดเจนได้คำตอบที่ชัดเจนนะครับนะครับนะครับ นะครับนะครับไปพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตตามที่ชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนกว่านี้นะครับจะได้คำตอบที่ชัดเจนนะคะน้องนิวนะครับนะครับนะครับช่องล่างนะครับทุกคนสามารถที่จะ ทำธุรกรรมอินเทอร์เน็ตสามารถที่จะร่วมบริจาคค่าอินเทอร์เน็ตได้นะครับหรือช่วยร่วมด้วยช่วยกันค่าน้องหมาน้องแมวได้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะ นะครับน้องนิวครับอย่าพิมพ์ paste แล้วก๊อปปี้วางนะลูกเพราะไม่งั้นมันจะขึ้นสแปมพอขึ้นสแปมแล้ว เฟซบุ๊กหนูจะ ลดการมองเห็นนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้น้องอย่าพิมพ์แล้ววางพิมพ์แล้ววางนะลูก Facebook หนูจะถูกถูกพี่มาร์คนะครับเจ้าของ Facebook ลดการมองเห็นนะน้องนิวนะครับนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับยี่สิบสี่คือชีวิตแชร์แล้วคุณโอนะยี่สิบแปดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้ากันยายนเนี่ยน้องนิวดูอย่างเนี่ยดูอย่างน้องคุณโอเนี่ยนะชื่อพักจิลาพักจิลาป่ะนะ นะ นะครับอ่ายี่สิบสี่คือชีวิตแชร์แล้วชื่อโอนะครับเกิดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้านะครับเกิดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้ากันยายนราศีกันสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ปีมะแม่นะครับคนที่คุยอยู่ตอนนี้อ่าเขาอายุเยอะกว่าเขายังรักเราอยู่ไหมครับ The World ครับ The World ต้องคอยดูว่าเขาช่วยเหลืออะไรเราบ้างหรือเขาสายธรรมะไหมถ้าเขาธรรมะจ๋าแล้วก็เป็นคนที่สร้างกุศลก็ดีหรือถ้าเขามีทรัพย์สินมรดกใหญ่ๆก็ดีนะครับให้ขึ้น The World เนี่ยถ้าเขาล่องลอยในอากาศแล้วไม่ชัดไม่เจนโปรดระมัดระวังนะถ้าเขาล่องลอยในอากาศแล้วไม่ชัดไม่เจนกับเราโปรดระมัดระวังนะครับนะครับ นะครับ อีวัฒนาแชร์แล้วนะคะอีวัฒนาครับนะครับดูตัวอย่างอย่างเช่นอ่าข้างบนนะครับคุณอาโอนะที่พิมพ์เขาเขาให้วันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับเราต้องใส่อะไรที่มาชัดเจนด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะนะฮะนะนะเช่นคำถามที่หนึ่งหนึ่งยิปซีคือชีวิตชื่ออีทนะตามด้วยวันที่เราเกิดวันที่เกิด เดือนเกิดราศีเกิดปีนักษัตริย์พศเกิดพร้อมคำถามที่คมชัดลึกอ่ะกดแชร์ไปแล้วกดแชร์ไปแล้วนะเดี๋ยวจะเริ่มลงแล้วครับพักผ่อนสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเที่ยงคืนมีดวงมาราธอนถ้าอยากเช็คดวงส่วนตัวผมนะครับ ผมจะกระชับในการดูดวงเพราะผมดูดวงเนี่ยค่อนข้างที่ไม่ค่อยพักผ่อนนะครับท่านไม่เกินสามวันท่านได้ดูดวงผมประมาณสองวันอาจจะเต็มที่นะครับเพราะลูกค้าผมจะหมุนเวียนตลอดเวลาท่านใช้เวลาสองวันนะผมจะจัดคิวตามสลิปนะครับจัดคิวตามสลิปนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะแต่ไม่เกินสองวันท่านได้ดูดวงผมแน่นะครับนะครับนะครับแต่บางคน คิดว่า ลงปั๊บแล้วจะดูปั๊บเนี่ยมันต้องดูเวลาครับบางคนจองคิวก่อนแต่เขาอาจจะเช่นบางคนลงปั๊บเขาจองคิวแต่เขาอาจจะไม่คิวแรกบางคนขอดูช่วงเวลาตีสามหรือบางคนอาจจะขอดูช่วงเวลาบ่ายสามอะไรอย่างนี้นะครับฉะนั้นบางคน อ่าอยากดูเดี๋ยวนี้บางคนก็บอกว่าเออบางคนน่ะเขาโทรมาหรือว่ามาโทรนัดผมเนี่ยเป็นคนรายเป็นรายที่สี่รายที่ห้าแต่ขอคิวแรกก็อาจจะได้คิวแรกก็ได้เพราะว่าแต่ละคนเวลาย่อมไม่เหมือนกันนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับ ช้าสุดไม่เกิน สองถึงสาม วันนะครับ นะครับ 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 กดแชร์ไปนะจ๊ะคุณลูกดวงขานะใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ ครับผมครับมาต่อนะครับมาต่อนะครับนะครับง่ายๆนะครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนถามชัดตอบชัดนะครับง่ายๆนะครับเราเป็นคนง่ายๆอย่างนี้นะครับนะครับ ท่านให้คำถามที่มาอะไรชัดเจนท่านก็ได้คำตอบที่ชัดเจนเนาะนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะเป็นกำลังใจให้ลูกดวงทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ลูกดวงทุกคนนะครับเรามาเช็คดวงกันง่ายๆสบายๆนะครับ นะครับ มาต่อตรงนี้นิดนึงนะครับ อืม ผู้ชายคนนี้คงเป็นคนดีของเธอ ตอบย้ำในใจเสมอโอ้ยเสียงควายร้องเพลงแล้วเนี่ย อ่ะ สบายๆครับเช็คดวงผมสบายๆนะครับนะ นะผมรอคุณอีทวัฒนาอยู่นะคุณมีความจริงใจกับผมไหมครับถ้ามีความจริงใจคุณพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นชื่ออีทใส่วันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนด้วยนะครับนะครับ นะครับนะครับง่ายนิดเดียวนะครับง่ายนิดเดียวนะดูดวงกับผมนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้แล้วกดแชร์ด้วยนะครับคำถามที่หนึ่งหนึ่งแชร์คำถามที่สองสองแชร์คำถามที่สามสามแชร์นะครับนะครับถ้ามันยังไม่มีใครเข้ามาอิสริยะผมก็จะต้องลงนะครับเพราะว่าเตรียมตัวเที่ยงคืนนะเที่ยงคืนมีหลายคิวนะครับร่วมบริจาคค่าอินเทอร์เน็ตได้นะครับชื่อบัญชีนะธรรมนัฐธรรมวรังกรนะครับนะสร้างกุศลร่วมกันนะครับนะครับนะครับ ผมประกาศข่าวนิดนึงนะครับว่าท่านที่อยู่กรุงเทพนะครับเดือดร้อนในเรื่องของอาหารการกินนะวันที่สิบเก้านะครับวันที่สิบเก้านะครับ วันที่สิบเก้านี้นะครับ ทางทางเพื่อนผมนะฮะได้ได้หาเงินจำนวนหนึ่งแล้วก็ซื้อข้าวสาร ซื้อข้าวสารนะครับทางทางทางคุณประกรณ์เสียประกรณ์นะครับซื้อข้าวสารนะครับแล้วก็กระจายไปตามจุดๆในกรุงเทพสิบจุดนะครับเพื่อที่จะแจกข้าวสารข้าวสารเป็นข้าวหอมมะลิ ที่ดีงามนะชั้นดีนะครับท่านไปเอารับฟรีได้เลยนะครับท่านที่เดือดร้อนทางท่านที่อยู่กรุงเทพนะครับนะแต่ถ้าอยากรู้ข่าวสารพยายามไปกดติดตามนะครับที่เพจผมนะครับนะกดติดตามที่เพจผมว่าผมจะบอกว่าเขาแจกตรงไหนบ้างสิบจุดนะครับตรงนั้นนะในกรุงเทพมหานครเนาะนะครับท่านก็จะได้ข้าวสารฟรีมันจะไม่มีมันไม่มีเฉพาะข้าวสารนะครับนอกจากข้าวสารแล้วอาจจะมี อาจจะมีอาหารอุปกรณ์บริโภคอย่างอื่นด้วยนะครับอุปโภคบริโภคอย่างอื่นด้วยนะครับนะครับนั่นคือนะครับอย่าลืมกดแชร์ไปครับอย่าลืมกดแชร์ไปครับสร้างสะพานบุญนะครับสร้างสะพานบุญอย่าลืมกดแชร์ไปนะครับนะครับนะครับก็ประกาศเลยนะครับให้ทั่วกันนะครับนะท่านที่อยู่กรุงเทพนะนะในกรุงเทพนะวันที่สิบเก้านี้เดี๋ยวเดี๋ยวท่านต้องเข้าไปที่เพจผมด้วยนะเข้าไปที่เพจผมนะเพราะว่าเพราะว่าผมจะบอกอะไรอีกทีนึงว่าเขาแจกตรงจุดไหนบ้างสิบจุดในกรุงเทพมหานครนะท่านสามารถที่จะไปรับข้าวสารได้เลยนะครับตรงนั้นเนาะ นะครับนะครับซึ่งผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับได้ได้ นะฮะได้ นะครับได้ ได้ในสิ่งที่ นะครับ ไปนะไปนะฮะไปไปไปได้เลยนะครับตรงนั้นนะครับถ้าจะได้ อ่า ท่านจะได้ข้าวสารนะฮะนั่นคือสิ่งที่บอกไปผมก็บอกสะพานบุญนั่นแหละครับคือถ้าผมอยู่กรุงเทพนะถึงผมจะเป็นส่วนหนึ่งร่วมบริจาคช่วยแล้วก็สื่อสารเป็นการประชาสัมพันธ์ด้วยแต่ผมก็ยังอยากได้ข้าวไว้ทานนะแต่ผมไม่ได้อยู่กรุงเทพไงนะครับผมก็ไม่ได้อยู่กรุงเทพนะผมก็เลยประกาศไปก่อนประชาสัมพันธ์ไปนะครับว่าสามารถนะท่านสามารถที่จะนะท่านสามารถที่จะไป ไปรับข้าวสารได้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เนาะนะครับคุณอีวัฒนาก็คงไปแล้วแหละครับนะนะนะคุณอีวัฒนานะครับแปลว่าความจริงใจที่คุณอีวัฒนายื่นให้กับผมมันน้อยนิดนะนะเอาเป็นว่าผมขอตอบคุณอีวัฒนาว่าความรักของคุณอีวัฒนาคนที่อ่าคุณอยากรู้ว่าแฟนเขาคิดยังไงผมบอกว่าถ้าถามว่าเขาจริงจังจริงใจไหมมันตอบยากนะผมไม่รู้คุณสถานภาพเป็นแฟนกันแบบคบกันแบบเป็นสามีภรรยากันไหมคุณก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรผมมากมายนะครับแต่สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือความรักที่มีสิบคะแนนคุณได้แค่สี่คะแนนในเรื่องของความรักและคุณไปพิจารณาเองว่าอ๋อคุณจะรู้คำตอบผมเลยว่าไอ้สี่คุณได้สิบอะคะแนนสี่คะแนนมันไม่ผ่านในเรื่องของความรักนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะฮะ นะฮะ นะครับ นะผมตอบครบถ้วนทุกคนเนาะ นะฮะผมคงจะตอบครบถ้วนทุกคนนะครับก็ฝากทิ้งไว้นะครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันแล้วก็อ่าอีโควิด สิบเก้า ยังอยู่กับเราอยู่นะครับฉะนั้น เมื่อโควิด สิบเก้า มันยังไม่ไปเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับโควิด สิบเก้า มันยังไม่ไปไหนเนี่ย เราต้องดูแลตัวเองนะครับเพราะว่า อ่าก็ต้องต้องต้อง save ตัวเองแล้วก็อยู่ในบ้านอยู่ในช่องนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับ นะครับ ส่วนท่านใดที่เดือดร้อนการเงินน่ะลองแนะนำนะครับว่าตอนนี้ตั้งแต่วันที่สิบห้าที่ผ่านมาสิบห้าวันนี้วันที่สิบหกนะวันวันที่สองนะครับทางธนาคารออมสินเขาปล่อยกู้อยู่สองอย่างนะกู้เงิน ห้าหมื่น กับกู้เงิน หนึ่งหมื่น ถ้าไปดูรายละเอียดนะท่านเข้าเว็บไซต์ที่ธนาคารออมสินเลยนะกู้ หนึ่งหมื่น เนี่ย คนที่ทำงานอิสระที่ไม่ใช่เกษตรกรรู้สึกจะกู้ได้นะครับนะฮะแล้วก็ดอกเบี้ยของเขาน่ะ เขาคิดเดือนที่หกนะระยะเวลาในการผ่อนจ่ายดอกเบี้ยคือสองปีแต่เขาคิดดอกเบี้ยก็คือ เดือนที่หกนะครับ หนึ่งหมื่น บาทลองไปกู้ดูเนาะท่านที่ท่านที่เดือดร้อนแล้วเผื่อจะกู้ได้นะครับเพราะรู้สึกว่าคนตกงาน คนทำงานอิสระมีโอกาสกู้ได้นะครับลองดูธนาคารออมสินเนาะก็คือผมก็แนะนำไปอย่างนั้นนะครับนะครับส่วนท่านใดที่ผมไม่รู้ว่าเว็บไซต์ไอ้ที่เงิน ห้าพัน นี่เขาเขายกเลิกลงทะเบียนยังนะนะแต่ว่าถ้าเขายังไม่ยกเลิกท่านก็ลองเข้าไปดูนะนะ ผมก็บอกช่องทางตรงนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เผื่อจะได้ช่วยเหลือกันนะครับส่วนท่านที่อยู่กรุงเทพมหานครเดือดร้อนวันที่สิบเก้านะฮะลองไปดูตามจุดที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวผมจะ บอกนะครับแชร์ไปทางทางเพจผมนะครับโดยโดยแกนนำของเสี่ยประกรณ์นะครับจะนำข้าวสารไปแจกนะครับที่สิบ สิบกรุงเทพสิบจุดนะสิบจุดนะข้าวสารนี้อย่างดีเลยนะครับนะเวลาเราจะทำอะไรทำบุญให้ใครอะไรแต่ละอย่างเราต้องคิดอย่างนี้นะทุกคนต้องคิดอย่างนี้นะทำให้มันดีทำกับข้าวให้ใครทานก็ต้องทำให้อร่อยเราจะมอบของให้ใครเราก็ต้องมอบของที่ดีให้เขา นะครับมันจะเป็นสิ่งที่ ที่จะทำให้เรามีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้านะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะฮะมันจะมีโอกาสที่ทำให้เราเจริญก้าวหน้านะครับนะกดไลค์กดแชร์นะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมก็ฝากอย่างนี้แหละครับว่า ทุกคนนะ มีโอกาสนะครับสร้างความดีได้นะครับอย่างมาเช็คดวงกับผมเนี่ยท่านนะวิธีการดูง่ายๆนะครับเวลาเช็คดวงกับผมเนี่ยหนึ่งคำถามหนึ่งแชร์สองคำถามสองแชร์สามคำถามสามแชร์นะหรือ คำถามที่หนึ่งหนึ่งแชร์คำถามที่สองสองแชร์คำถามที่สามสามแชร์แชร์ไปที่สาธารณะนะครับการแชร์สาธารณะท่านจะไม่ ไม่ถูกสแปมแน่นอนแต่แชร์ Facebook ตัวเองนะฮะแชร์ไปที่ Facebook ตัวเองแต่เป็นสาธารณะนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับท่านจะไม่ถูกสแปมการแชร์ลงกลุ่มโปรดระมัดระวังเอากลุ่มที่เขาแชร์ลงได้นะครับนะครับวิธีการเช็คดวงกับผมก็พิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์นะแต่อย่าลืมกดติดตามเพจหมอภัทรยิปซีโคราชแล้วก็ช่อง YouTube Channel นะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชให้ด้วยเนาะ นะครับนะนะสร้างกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับสร้างกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะนะสร้างกุศลได้สร้างกำลังใจได้นะครับนะครับอารยานะครับเดี๋ยวช่วย ช่วยแคปลิงก์ YouTube ไปให้ลูกค้าที่เกี่ยวกับไพ่อะอารยาเห็นไหมที่ที่ที่แคปลิงก์ YouTube อ่ะอ่าให้เขาไปกดติดตามได้นะ ที่อ่า ที่ที่ที่ไอ้ที่เราไพ่คำถามสาม สามใบประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับโอเคคงจะหมดแล้วเนาะถ้าหมดแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนแล้วกันนะครับขออนุญาตลงก่อนตรงนี้นะครับถ้าได้เช็คดวงส่วนตัวผมนะหรือการกุศลผมนะก็สามารถเข้าไปที่เพจผมได้นะครับเพจหมอภัทรยิปซีโคราชแล้วก็ทักที่แซนบ็อกเพจนะเรามีโปรโมชั่นหลายโปรโมชั่นโปรโมชั่นเราสูงสุดก็คือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทดูดวงใหญ่ครบวงจรนะไม่จำกัดเวลานะครับเก้าเก้าเก้านะครับแล้วก็รองลงมาคือไพ่รายปีห้าร้อยเก้าสิบเก้าการงานการเงินสุขภาพความรักทิศทางเป็นอย่างไรนั่นคือห้าร้อยเก้าสิบเก้าตามด้วยนะครับตามด้วยไพ่ในเรื่องของโฟกัสเรื่องของการงานหรือโฟกัสในเรื่องของความรักความรักจะมีปัญหาคนไหนมีปัญหาความรักมากท่านไปดูดวงนี้เลยสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับโฟกัสเจาะจงในเรื่องของความรักนะรักคุดรักตุ๊ดอะไรก็แล้วแต่ท่านไปดูตรงนี้นะครับนะครับไม่แม่นยำนะฮะสามโปรนี้คืนเงินทุกบาททุกสตางค์นะถ้าไม่แม่นยำโปรนี้คืนเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับมีโปรพิเศษนะครับช่วงการกุศลโควิด สิบเก้า นะครับโปรนี้เราจัดโปรในราคานะครับทำบุญตามศรัทธาไพ่สามเดือนนะครับไพ่สามเดือนทำบุญตามศรัทธานะครับในช่วงระยะนี้นะครับแล้วก็เป็นไพ่คำถามคำถามละสามสิบเก้าบาทนะไพ่คำถามคำถามละสามสิบเก้าบาทนะครับส่วนคำถามเดียวหลายประเด็นนะครับเช่นโฟกัสคล้ายๆเราย่อลงมาเนี่ยคำถามละเก้าสิบเก้าบาทนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะฮะนะสร้างสรรค์กันนะครับสร้างสรรค์กันนะครับใช้ชีวิตอย่าประมาทในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่อันตรายนะครับเป็นอันตรายมากๆนะช่วงที่เราต้องช่วยเหลือในสังคมนะตอนนี้ก็คือบอกว่าเขาบอก work from home ก็คือคุณควรจะทำงานอยู่บ้านนะครับคุณควรทำงานคนที่ตกงานอะไรอยู่บ้านผมบอกว่าถ้าคุณยังใช้อินเทอร์เน็ตได้คุณเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมาเถอะครับแล้วคุณลองหาเรียนรู้จาก จะมีครูบาอาจารย์หลายอาชีพที่เขาอาจจะเป็นโค้ชอะไรแล้วแต่ที่เขาอาจจะไปสอนเทคนิคในการทำธุรกิจในเชิงในเรื่องของออนไลน์ค้าขายอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณลองไปดูนะครับมันอาจจะเป็น อะไรที่ดีๆสำหรับคุณก็ได้ในการต่อยอดนะครับเพราะว่าผมบอกว่า คิดว่าธุรกิจออนไลน์ยังไปได้อีกยาวไกลกดฝากกดแชร์ครับฝากกดแชร์ออกไปครับฝากกดแชร์ไปคนที่เข้ามานะครับ ผมคิดว่าธุรกิจออนไลน์เนี่ยไปได้ไกลแต่เราอย่าคิดว่าการที่เราทำธุรกิจออนไลน์ในอนาคตเนี่ยเราจะดูเจาะที่ Facebook ไม่ใช่นะครับเราเรียนรู้ก่อนได้เราไม่ต้องลงทุนอะไรลงทุนคือลงทุนเวลาช่วง work from home ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะเราจะไปมองในแง่ลบอย่างเดียวเราเอาโอกาสตรงนั้นไปเรียนรู้ในเรื่องการ อ่า อินเทอร์เน็ตนะครับเรียนรู้ในเรื่องของโลกโซเชียลหรือการตลาดในเรื่องของการค้าขายของออนไลน์ก็ได้นะครับมันมีหลายวิธีนะครับในการหาเงินนะครับมันมีหลายวิธีนะครับในการหาเงินในเรื่องการค้าขายของออนไลน์นะครับก็อยากจะให้ทุกคนเข้าไปนะเข้าไปตรงนั้นนะครับมีหลายวิธีนะครับนะเข้าไปเราไปเรียนรู้จากคนที่เขาเก่งๆก็ได้นะซึ่งเขาไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะในอินเทอร์เน็ตจะมีคนที่เขาเก่งๆเขาว่างเพราะเขาก็อยู่บ้านเหมือนกันอ่ะเพราะว่าเป็นช่วงที่ รัฐบาลจำกัดพื้นที่แต่ละจังหวัดห้ามเดินทางห้ามเคลื่อนย้ายแล้วก็ยังมีเคอร์ฟิวอยู่นะครับแล้วก็ห้ามขายเหล้าฉะนั้นเป็นช่วงที่เราสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการที่จะเรียนรู้เรื่องของโลกโซเชียลได้อันนี้ผมพูดในเรื่องของสาระเลยจริงๆนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเข้าไปนะเข้าไปเรียนรู้นะมีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนนะแล้วท่านจะประสบความสำเร็จผมฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงก่อนแล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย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 แล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับ